ดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าวันนี้แม่กิ๊กพามาแกงเห็ดหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
หามาทำกินจ้ะพี่น้องเห็ดสดๆรอบแรกของปีจ้ะสิแกงแซ่บๆเลยจ้ะต้องแกงกินก่อนเนาะ
ครับผม ครับผม
กินในครอบครัวก่อนจ้ะสู่พ่อสู่ลูกกินจ้ะพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง
วัตถุดิบเราก็มีนี่แหละครับผม เห็ดครับผม เห็ดสดๆปีหกแปดครับผม
ล้างเรียบร้อย
เห็ดผึ้งแดงขาหน่อยครับผม แล้วก็เป็นเห็ด
เหลืองเหลืองเหลืองแดงข้าม
ผึ้งเหลืองครับผม ผึ้งแดงข้าม
เหลืองแดงขาตำมีเห็ดอยู่สี่ชนิดจ้ะ
แม่นครับผม
สี่ชนิดอยู่ในนี่จ้ะพี่น้อง พริกกับสีใส่หอมแดงนะจ๊ะ บักพริกบักพริกกับหอมแดงจ้ะ ตำเครื่องหม้อก็ตั้งไว้แล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ
นี่ครับผม อืมตำหอมแดงเลยครับผม แล้วแต่ผู้มักเลยครับ ในการใส่
แม่นจ้ะ
ใส่เป็นใส่เป็นพริกแห้งบ่เมื่อกี้
แม่นจ้ะ พริกแห้งก็ได้พริกสดก็ได้แล้วแต่คนมัก
ครับผม หม้อก็เตรียมข้างเรียบร้อยแล้วครับผม ให้น้ำเดือดๆเอาเห็ดลงใส่นะครับผม
ใช่แล้ว
ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับผม ยามปรุงค่อยชิมอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อให้ พริกละเอียด ตำใส่กับเกลือครับผม
แม่นจ้ะ โขกค่ะพี่น้อง
ตามเรียบร้อยแล้วครับผม ก่อนอื่นก็สิใส่เครื่องแกงก่อนครับผม ลงไปที่น้ำ
เดือดแล้วจ้า
ตามมาด้วยเห็ด เห็ดล้างเรียบร้อยแล้วเด้อครับ ผ่าออก
ล้างสะอาดเรียบร้อย
ดอกใหญ่ๆก็ผ่าออกครับผม
อายหมอเขาหน่อยไปก่อนนี่
บ่น้อยดอก เดี๋ยวก็ยุบแล้วครับผม ปื๊ด ล้างประมาณสองน้ำสามน้ำนั่นแหละครับผมเพื่อให้สะอาด
แม่นบ่ได้ล้างหลายน้ำแห้งดอกอ้ายเพราะว่าเฮ็ดหนาแรง บ่ค่อยมีดินจ้ะ โอ้พอดีล่ะเนาะ
แม่นครับผม ปิดฝาครับผมบัดนี้ ปล่อยให้น้ำเดือดจักหน่อยค่อยปรุงใหม่อีกครับผม
อุ้ยเดือด
โอ้ย น้ำเหลืองหุยๆเลยพี่น้องบาดนี้ มึงเนี่ยครับ เพิ่นนี่แกงเหลืองเด้อครับผม ดอกเหลืองๆออกงามคือหยังนี่ครับผม
ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าลงไป
บ่ต้องใส่หลายเพราะว่าเกลือเขาใส่แล้วเนาะ
เราใส่เกลือแล้วเนาะ
จ้ะ
นี่ครับผม โอ้ย ดอกงามแฮงพี่น้อง แขนอันตันเด้อครับนี่
นะอ้าย
เห็ดผึ้งแดงซี่นี่ แกงหวานจ่วยๆแซ่บเป็นตาหน่ายครับผม
เป็นตาหน่ายวะ อืม
ตามมาด้วยแป้งนัวครับผม ผงชูรส
หนึ่งช้อน
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ช้อนเดียวเนาะ เพราะว่าเห็ดเพิ่นหวานอยู่แล้ว
ช้อนหน่อย เฮ็ดหวานอยู่แล้ว ใส่อัน ผักติ้วเด้อพี่น้อง
ใส่ผักติ๋วลงไปครับผมบัดนี้ผักติ๋วเก็บมาสดๆจากป่าคือกันครับผม
ตามด้วยผัก คุณตูเนาะ
นางตูใส่ลงไปอีกครับผม
พริกล้อนะพี่น้อง
ลูกโดดครับผม อืม
จ้ะ
มันคือคักแท้พี่น้องนะ
ปิดฝา
อ้าวปิดฝาซะก่อนเดี๋ยวค่อยชิมใหม่ครับผม
ไอฟอน
เปิดรอบสองนี่คือรอบชิมครับผม
เอ้ยเป็นตาแสบจ้ะ
เบิ่งแน่ครับพี่น้อง ตักขึ้นมางามๆเบิ่งนี่ พุ่นนะครับเหลืองอุ้ย
มีแต่เฮ็ดเผิงแล้วจ้ะ
มีแต่
ตาแสบแฮง
ตระกูลเห็ดเผิงครับนี่ มีอยู่สามเผิงครับพี่น้อง
สีเผิงเลยอ่ะ
ชิมดู
ชิมแต่น้ำกันเนาะ
ชิมแต่น้ำก่อนตอนเอาไว้ตอนสิได้เป่าเหิงได้ใส่เวทมนต์บักเหิงได้จังเย็น เป็นไดบัดนี้
เป่าอยู่จ้าเป่าอยู่
บ่โอ้ยังร้อนอยู่บ่ เอาลายเวทมนต์อีกเป่า <laughs> นี่ครับผมเป็นจั่งใด
อืมขัน ขันน้ำปลาหน่อยหนึ่งไอ้
ใส่น้ำปลานี่เป็นใส่ได้แม่นบ่
แมนขาดความนอนหน่อยหนึ่ง
เอ้ ย ใส่น้ำปลาลงไปครับผมปรุงตามใจชอบผู้มักกินเค็มกินนัวก็แล้วแต่ครับผม
ขาดหน่อยหนึ่งขาดหน่อยหนึ่ง
กินจางก็แล้วแต่ผู้มักครับผม เติมตามใจชอบเลยครับเครื่องปรุง
ได้ที่แล้วจ้า ที่พี่น้องดอกเห็ดอันนี้ดอกเห็ดผึ่งเหลืองนะจ๊ะ น้อยเนาะ
เห็ดเผิงเหลืองสิออกสีนี่เนาะ
แม่นจ้ะหวานหวานจ้ะมันเห็ดผึ่งแดงสีมันสีเหลืองสีออกเหลืองเลยจ้ะ
นี่ครับผมอืม หอมทะลุเลยครับผม
อันนี้จบอ่ะ
นี่ครับผมเอา
มาเด้อจ้าข้าวแลงนำกันแซ่บๆจ้ะ
ปิดไปอีกเมื่อกี้ค่อยให้มันสุกๆครับผมก่อนอื่นต้องให้สุกๆนะครับแกงเห็ด เพื่อความปลอดภัย อ่าพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมที่นี่
เสิร์ฟแล้ว
สุกเรียบร้อยแล้วครับผมโพดแบบเดือดเลยครับน้ำ
เรียบร้อยพร้อมพร้อม พร้อมกินแล้วค่ะ
นี่ครับผมตักขึ้นมายั่วๆจะขับมึงเมื่อกี้โอ้ยเหลืองอุ้ยหุยครับพี่น้อง
อื
มึงเนี่ยครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งนำกันครับผม
ม
เป็นตาแซ่บครับ
มันบะพริกล้อก็มี
ผักกะผักติ๋วครับผมเข้ากันขนาดเด้อครับผม
พอดีเลยน้ำกับตอน
หวานจ่อยๆสมไปเลย อ่าปิดไว้ปรุงครับผม
สุกแล้วพร้อมปรุงจ้ะพร้อมปรุงพร้อมปรุงพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟจ้า
พูดนะครับผมเบิ่งตอนปรุงเดี๋ยวอีกครับผมเทื่อหนึ่ง
อืมสวยๆเลยอ่ะ
พูดครับผมโอ้ย สุดยอดอีหลีครับผม
ตาแสบป่ะ ได้กินสมใจแล้วเนาะ
แม่นครับรอบแรกของปีครับผม
ได้กินน้ำเพลินอยู่จ้ะ บ่ได้หลายคือปีที่แล้วเนาะฝนบ่ทันมานะแห้งเนาะ
แม่นครับผม ฝนบ่ทันแห้งครับผม
จ้ะ ฝนมาค่อยๆดอนเดียวของบ้านเพิ่นเนาะเหมือนบ้านเฮาเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
จ้า มื้อนี้ก็มากินข้าวแลงนำกันได้อจ้าพี่น้องบายค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับผม